ส้ม แมววัดตัวอ้วนสีส้ม ดูเหมือนชอบนอนขี้เกียจ ใครๆก็คิดว่ามันไร้พิษสง แต่ใต้ขนฟูฟ่องและความเฉื่อยชา มีความลับซ่อนอยู่ ส้มคือผู้พิทักษ์โบราณวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของวัดมานาน มันเฝ้ามองของมีค่าด้วยสายตาไม่ใส่ใจ แต่พร้อมปกป้องเสมอ ยามค่ำคืน วัดเงียบสงัด แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่าง สิ่งชั่วร้ายเคลือบคลาน วิญญาณโลภหมายตาจะขโมยวัตถุโบราณ ดวงตาของส้มเปลี่ยนเป็นประกายสีทอง พลังลึกลับไหล เสียงคำรามเบาๆ ส้มทะยานเข้าใส่เงามืดอย่างรวดเร็ว กรงเล็บเรืองแสงขับไล่วิญญาณร้าย พลังจิตดึงวัตถุกลับที่ เณรรูปใหม่ที่แอบย่องเข้าห้องน้ำถึงกับผงะ ภาพตรงหน้าทำให้ใจเต้น เณรเห็นทุกอย่าง แมวขี้เกียจตัวนั้นไม่ใช่แค่แมวธรรมดาอีกแล้ว ในพริบตาวิญญาณร้ายถูกขับไล่ ส้มกลับสู่สภาพเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอนตัวนอนหลับปุ๋ยข้างพระพุทธรูป ทิ้งไว้เพียงเณรรูปใหม่ที่ยืนตัวแข็ง พร้อมความลับน่าอัศจรรย์ในใจ